ก็วันนี้ยานีจะมาฉีดยากระตุ้นไข่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เข็มที่ยานีใช้ฉีดยานะคะ ก็จะเป็นเข็มคล้ายๆปากกาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ เอ่อ ยานีมีหลอดยาที่ใช้หมดแล้วนะคะ อยู่ข้างในยานีก็จะเอาออกมาก่อนนะคะ หมุนออกมาค่ะ เอาออกมาแล้วก็ยานีก็จะเอาหลอดยาเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในที่กระปุกที่คุณหมอให้มานะคะ เอาใส่หลอดยาแล้วก็เข็มฉีดยาค่ะ แล้วก็ยานะคะจะอยู่ในนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องละเก้าร้อย ไอ ยู นะคะ นี่ค่ะ ก็ หนึ่งจุดห้า มิลลิลิตร นะคะ นี่ก็คือปริมาณที่ยานีจะฉีดก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ ไอ ยู นะคะ ก็จะเป็นโหลดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ยานีก็จะฉีกออกมา เออ เดี๋ยวยานีเอาเข็มออกมาก่อนค่ะ เข็มก็อยู่ในกล่องนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ยานีฉีดทุกคืนเลยนะคะ ในเวลาในระหว่างเวลา หกโมงเย็นหรือสามทุ่มนะคะ ไม่เกินนั้น คุณหมอให้ฉีดในระยะเวลานั้นนะคะ แต่ยานีจะตั้งเวลาฉีดเหมือนกันทุกคืนนะคะ เวลาเดียวกันในเวลาสามทุ่มนะคะ ตอนนี้ก็เกือบสามทุ่มแล้วค่ะยานีก็จะมาฉีดนะคะ โอเคค่ะ เราก็หมุนเปิดตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะใส่โหลดยาเข้าไปค่ะ เอานี่นะคะ ตรงหัวสีเขียวเข้าไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ดันปากกา ดันเข็มเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข็มค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือโหลดยานะคะ มันจะมีหมายเลข สี่ร้อยห้าสิบ อยู่นะคะ แต่ว่าทั้งโหลดก็จะ เก้าร้อย ยู นะคะ ยานีจ่ายเงินเพิ่มเพื่อที่จะ เอ่อ เพิ่มขนาดยานะคะ จาก สามร้อย เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ นี่ค่ะ ใส่เข็มลงไปแล้วก็ หมุนนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาหมุนตั้งค่าตรงตัวเลขตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีให้เราหมุนไปตามปริมาณยานะคะ ปริมาณยาที่เราจะฉีดของยานี สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือ แม็กซิมัม เลยนะคะ ก็คือ สุดเลยนะคะ ยานี้ก็จะหมุนไปจนสุดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็หมุนไปจนสุดนะคะ เห็นไหมคะ หมายเลข สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าเกิดว่าเราหมุนเกินไปนะคะ เราก็กดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อที่จะ กลับไปนะคะ แต่ของยานี สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ยานีก็จะหมุนกลับไปตรงที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยานีก็จะ ถอด ปลอกเข็มชั้นแรกนะคะ แล้วก็จะมีปลอกเข็มชั้นที่สอง นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือพร้อมที่จะฉีดแล้วนะคะ เดี๋ยวยานีจะฉีดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ เอาไว้ เช็ดก่อนแล้วก็หลังฉีดยานะคะ แล้วก็เตรียมแอลกอฮอล์เลยค่ะ เช็ดตรงที่เราจะฉีดนะคะ เราต้องฉีด อันนี้เป็นสะดือนะคะ เราต้องฉีดตรงที่ไขมันใต้สะดือค่ะ นี่นะคะ เอาปลอกเข็มออก แล้วก็ จับนะคะ จับตรงไขมันนะคะ จับตรงไขไขมันขึ้นมา แล้วก็ ฉีดเลยนะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ให้ตรงตัวเลขหมุนไปถึงเลขศูนย์นะคะ แล้วก็เอาเข็มออกค่ะ ก็เป็นอันว่า เสร็จนะคะ เราก็ เช็ด ก็หลังจากที่ยานีฉีดเสร็จแล้วนะคะ ยานีก็จะเอาปลอกเข็มมาใส่ กลับไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ยานีจะให้ดูนะคะว่าตอนนี้ยามันมาอยู่ตรง สี่ร้อย ไอ สี่ร้อยห้าสิบ ไอ ยู นะคะ เพราะว่ายานีฉีดไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มัน เก้าร้อย ไอ ยู นะคะ หลอดนี้ นี่ค่ะ แล้วก็สังเกตดูว่าจาก หมายเลข สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ เข็มเขาก็จะหมุนไป ตรง หมายเลขศูนย์ค่ะ เพราะว่ายานีฉีดไป สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ก็หลังจากนั้นยานีก็จะเอาเข็มออกนะคะ เอาตรงปลายเข็มออก นี่ค่ะ แล้วอันนี้เราก็ปิดเอาไว้เหมือนเดิม ใส่ กระเป๋า ที่คุณหมอให้มานะคะ แล้วก็ เอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่ายังมียาเหลือใช้ครั้งต่อไปค่ะ พรุ่งนี้นะคะ คืนพรุ่งนี้ แล้วก็เข็มที่ใช้แล้วยานีก็จะใส่ไปในกระปุกนี้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวต่อไปยานีก็จะให้ดู การฉีดยาในตอนเช้าของยานีนะคะ อันนี้เป็นแค่ฉีดยาตอนค่ำเป็นยากระตุ้นนะคะ ตอนเช้าก็จะเป็น ยา ฮอร์โมนปรับผนังมดลูกนะคะ ค่ะก็ยานีจะมา ฉีดยาตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นยาปรับผนังมดลูกค่ะ ยานีก็จะ ฉีดตอนเช้านะคะ อันนี้ต้องให้ตรงเวลาด้วยนะคะ ทุกๆเช้ายานีก็ตื่นมาฉีด ตีห้านะคะ เพราะว่ายานีต้องไปทำงานตอนหกโมงเช้าค่ะ ยานีก็เลยตื่นมาฉีดตีห้านะคะ แล้วก็แต่งตัว เตรียมไปทำงานค่ะ <laughs> ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเป็นตัวยานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ขวดเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ แล้วก็ยานีจะใช้เข็มแบบนี้นะคะ เป็นเข็มธรรมดาค่ะ ไม่ได้ใช้เป็นเข็มปากกาเหมือน ฉีดกระตุ้น ไข่นะคะ ฉีดกระตุ้นไข่ก็จะมีเป็นเข็ม คล้ายๆปากกานะคะ อันนี้จะเป็นเข็มธรรมดาค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ ขนาดของเข็มก็ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นะคะ ยาณีก็จะฉีด ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร ค่ะ ก็จะ เต็มเข็มนะคะ เสร็จแล้วก็จะเตรียม เป็นแอลกอฮอล์นะคะ เอาไว้เช็ด ก่อนและ หลัง แผ่นหนึ่งก็ เอามาเช็ดตรง ปากขวดนะคะ นี่ค่ะ เช็ดตรงปากขวด โอ้ย ต้องเปิดก่อนค่ะ <laughs> เช็ดปากขวดยาให้สะอาดนะคะ เพราะว่าอันนี้พอเปิดแล้ว เราปิดไม่ได้ค่ะ เวลาเราเอาเข้าตู้เย็นนะคะ เพราะอันนี้ต้องเก็บเอาไว้ในตู้เย็นด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะ ดึงยาเข้าโหลดนะคะ เราก็เช็ดเช็ดเช็ดให้สะอาดค่ะ แล้วก็ อีกแผ่นหนึ่งเราก็เตรียมไว้นะคะ เช็ดหน้าท้องของเราค่ะ ก่อนฉีดแล้วก็หลังฉีดค่ะ ก็โอเคค่ะ คราวนี้มาถึงขั้นตอน ของการ เอายาใส่โหลดนะคะ ดึงยาค่ะ อันนี้ก็เป็น ฝาปิดด้านล่าง แล้วก็อันนี้เป็น ฝาปิด ตัวเข็มนะคะ ก็ค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เป็นเข็มเล็กๆค่ะ เสร็จแล้ว เราก็ เสียบลงไป ในขวด นี่ค่ะ แล้วก็ ดึงยาออกมานะคะ ค่อยๆดึงยาออกมาค่ะ ดึงมาให้ สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ ยาณีจะ ไล่ฟองอากาศก่อนนะคะ การไล่ฟองอากาศก็ค่อยๆดัน ขึ้นไปนะคะ จนเราเห็นหยดน้ำนะคะ ตรงปลายเข็ม หยดยาเนี่ยค่ะ ตรงปลายเข็มนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดันค่ะ ค่อยๆดันนะคะ นี่ค่ะ สังเกตเห็นนะคะ ว่าเดี๋ยวค่ะยานีจะ เอาอะไรที่มัน นี่นะคะ สังเกตเห็นไหมคะ ว่าจะมีคล้ายๆ คล้ายๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะมีหยดยาออกมานิดนึงนะคะ ตรงปลายเข็ม นี่ก็คือเป็นการ ไล่ฟองอากาศนะคะ เสร็จแล้วเราก็ฉีดได้เลยค่ะ พร้อมที่จะฉีดแล้วนะคะ ก็เรามาเริ่มฉีดกันเลยนะคะ ก็เราอันนี้จะเป็นสะดือนะคะ เราก็จะฉีดบริเวณใต้สะดือนะคะ ก็ ยานีมีแผลเป็นตรงกลางนี่นะคะ เคยผ่าตัด ยานีก็จะฉีดข้างๆค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยเราก็ เอา แอลกอฮอล์นะคะ มาเช็ด ตรงบริเวณ ที่เราจะฉีดนะคะ ก็สังเกตดูว่า จะมีรอยฉีดเมื่อคืนอยู่นะคะ จุดสีแดงๆ แล้วก็ จับเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็ เราก็ บีบไขมันเราขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ฉีดลงไปเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ อย่าพยายามฉีดตรงที่ เราฉีดเมื่อคืนนะคะ โอเคค่ะ ฉีด ฉีดลงไปเลยค่ะ จับไขมันให้ถนัดนะคะ ฉีดลงไป นะคะ แล้วก็ค่อยๆ ดัน ยาเข้าไปนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ ดึงเข็มออกค่ะ แล้วก็ เอาแอลกอฮอล์มา เช็ดตรงที่เราฉีดอีกครั้งนะคะ เช็ดเบาๆนะคะ อย่าเช็ดแรงๆไม่งั้นมันจะช้ำค่ะ สังเกตได้ว่า จะมีรอยฉีด เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ เสร็จแล้ว เอาเข็ม เอาปลอกเข็มมาใส่เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ เอาใส่ นี่นะคะ ตัวถัง ตัวกระปุกที่คุณหมอให้มาค่ะ เขาก็จะเอาไปกำจัดนะคะ ที่โรงพยาบาลที่คลินิกค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ